แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าความฝันนะครับหวยรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ ยังเกาะ
วันที่ 11ครับ
วันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ อาจารย์ จะมาเล่าความฝันว่าหวยมัน อาจารย์ฝันได้ตัวไหน วันนี้เดี๋ยวให้หวยรัฐบาลให้ไปซื้อลอตเตอรี่ งวดนี้ฝันอาจารย์แม่นมากงวดก่อนฝันได้3ตัวเลยเห็นไหม ก็มีคนถูกเยอะอยู่เนาะอ่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกดแชร์ให้ด้วยคนละ2แชร์เดี๋ยวจะเล่าความฝันเพราะอีกหน่อยจะลงเตะบอลแล้วครับเนี่ยขอบคุณทุกแชร์นะครับใครแชร์แล้วขอให้ร่ำรวยขึ้นไปครับใครแชร์แล้วพิมพ์เลข8มาจ้ะ ใครแชร์แล้วพิมพ์เลข8มาพร้อมกับหัวใจรัวๆนะครับ สวัสดีคนดู 1,800 ท่านนะครับ แล้วก็ ฟังนะครับ ก็สำหรับฝันนะอาจารย์ฝันว่า องค์พ่อปู่เนี่ย ชี้นิ้วใส่รถอาจารย์ชี้นิ้วใส่รถเบนซ์นะครับรถเบนซ์ในฝันเหมือนให้อาจารย์ไปขนเงินขนทองที่ไหนไม่รู้แต่ชี้นิ้วไปที่รถเบนซ์อาจารย์ก็เลยบอกว่าแล้วมันจะขนได้ยังไงปู่มันเป็นรถเก๋งปู่ก็บอกว่าให้ยัดมานะครับแล้ว อาจารย์คือฝันแค่นี้แหละไม่ได้ฝันเยอะแต่อาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าฝันแค่นี้แล้วเลขรถเบนซ์คืออะไรเลขรถเบนซ์คือ4088 4088นะครับ เลขรถทุกคันที่บ้านจะเป็น4088รถเบนซ์ก็4088นะครับ4088อาจารย์จึงมั่นใจว่าเลขงวดนี้นะครับมี8ล้านเปอร์เซ็นต์ เลขงวดนี้มี8ล้านเปอร์เซ็นต์มี8อยู่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมซื้อเลขรถนี่แหละ084 884 824ประมาณนี้ แต่ผมมั่นใจว่าเม็ดเดียวคืออยากเจอตัวจริงออกมาขอบคุณครับใครอยากเจออาจารย์มาที่สำนักได้นะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ท่องเที่ยวระดับประเทศครับ นะครับ งวดนี้คือซื้อเลย084ลูด8 8กับ4นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์8กับ4นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้กำลังพูดเรื่องรัฐบาลนะเพราะว่าฮานอยวันนี้ คือได้เงินเป็นแสนคุณครับอ่ะพิมพ์ด้วย4088เลขรถ4088พิมพ์ด้วยครับ พิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย พิมพ์ด้วยครับพิมพ์ด้วย นะครับพิมพ์ด้วยเด้อ โอ้โหคนดู 2,500 ขอบคุณครับกดแชร์ให้ด้วยนะคนดู 2,500 มาฟังหวยรัฐบาลกัน นะวันนี้นะ8มาล้านเปอร์เซ็นต์ฟังอาจารย์นะลูกศิษย์8มาล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์ฟันเม็ดเดียวคือ8448นะ อ่ะ8448อ่ะเอามาจดเอามาจดเอามาจด อ่ะงวดนี้นะครับ งวดนี้เอาตามนี้เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เลยเนาะแป๊บหนึ่งอาจารย์พิมพ์ให้ก่อน พิมพ์ให้เลย4088พิมพ์ไว้ครับ4088ทุกคนเลย88ก็สวยใช่8มาล้านนะครับอ่ะ เม็ดเดียว มีแค่นี้หวยไทยอ่ะพร้อมหรือยัง 2,008 คนกราบขอบพระคุณที่รักกันที่เข้ามาดูตอนนี้หวยไทยอยู่ในมือแล้วนะครับความฝันคือฝันเห็นรถเบนซ์นะเลขรถเบนซ์นะเลขรถนะครับเดี๋ยวเลขรถเลขรถเลขรถเบนซ์ แต่รถทุกคันอก็นี่แหละ เดี๋ยวนะรถทุกคันอเป็น4088หมดเด้อ4088เนี่ยอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังอ่ะขอพูดอีกทีหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ นี่อยู่กับอาจารย์นอตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของสำนักตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้เจ้าของด้านตัวเลขที่ให้หวยแม่นที่สุดและฟรีที่สุดในประเทศไทยดูกดแชร์ให้ด้วยถ้าใครยังไม่กดติดดาวเพจกดติดดาวเพจไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนถ้าทำไม่เป็นหันไปหาลูกหาหลานแล้วบอกว่ามึงติดดาวให้แม่หน่อยเองน้องติดดาวให้แม่หน่อยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตัวเลขเด็ดๆตอนนี้กำลังจะแจกหวยรัฐบาล งวดก่อนอาจารย์ให้304มันออก404 3ตัวเกือบแตกแต่ว่าก็ถูก2ตัวอยู่แล้วฟันที่4มาล้านออกบนออกล่าง อาจารย์ได้รัฐบาลมา840กับ084ซื้อมาแล้วค่ะพี่จะถูกรางวัลที่1เลยผมพูดตามตรงอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าหวยเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับ ทุกอย่างก็ให้เป็นแค่แนวทางนะครับสวัสดีคนดูหวยไทยกันเลย เราไปดูหวยไทยกันเลยนะครับไม่พูดเยอะเดี๋ยวจะได้ไปเตะบอลแล้วขอบคุณนะทุกการเข้ามาดูขอบคุณทุกคน เราไปดูหวยไทยโอ้โหเตะบอลอัดกูซะเนาะ อ่ะเราไปดูหวยไทยกันครับแคปนะแคปนะ รัฐบาลงวดนี้นะครับอาจารย์นอตตี้นะครับประจำวันที่16ตุลาอาจารย์นอตตี้ฟัน8กับ4มาล้านเปอร์เซ็นต์ฟัน8กับ4มาล้านเปอร์เซ็นต์กดแชร์ให้ด้วยครับกดแชร์ให้ด้วยอย่าเพิ่งออกไปนะกดแชร์ให้ด้วยให้อธิบายก่อนฟัน8กับ4มาล้านเปอร์เซ็นต์ใครรูด8งวดนี้รวยใครรูด4งวดนี้รวยนะครับเม็ดเดียวนะครับ8448ครับตัวเจาะครับ84 80 82 88ตัวเจาะครับ84 80 82 88 3ตัวครับ084 884 284ครับ084 884 284ครับสวัสดีคนดู 3,500 ท่านเลขรถนะครับ4088ครับอ่ะแคปไว้ครับแคปแล้วพิมพ์เลข8มาครับดูอาจารย์ตลอดขอบพระคุณครับอาจารย์ไม่ได้มาไลฟ์สดบ่อยนะนานๆมาทีแคปแล้วพิมพ์เลข8มาครับกดแชร์ให้ด้วยเด้อใครอยากเข้าห้อง VIP คลิกลิงก์ด้านล่างเลยรับรองว่า ถูกหวยแล้วได้เข้าห้อง VIP แน่นอนครับเพราะว่าเราจะได้หวยหุ้นด้วยได้หวยต่างประเทศด้วยนะครับอ่ะแคปแล้วพิมพ์เลข8มาครับ สุดยอดเมื่อวานนี้ก็ได้58วันนี้เข้าติดๆเลยนะ 2-3 วันติดแล้วนะครับใครรักอาจารย์อาจารย์หน้าใสมากค่ะขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากเลยขอบพระคุณมาก หมอดีครับหมอดี4088ค่ะอาจารย์ใครแคปแล้วพิมพ์4088มาจ้ะ ใครแคปแล้วพิมพ์4088มาอาจารย์ให้ไปซื้อหมดนี่เลยเนี่ยเลขไม่เยอะเลขมี4คู่นี่3ตัวมี3คู่ซื้อหมดนี่เลยแต่เน้น84เยอะกว่าเพื่อนแต่ซื้อหมดนี่เลยนะซื้อหมดนี่เลยโอเคไหมลูกศิษย์นะครับโอเคไหมนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นแค่แนวทางนะครับไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิด นะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีอย่าทำตามเด็ดขาดนะครับผมสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่นะไปซื้อลอตเตอรี่หน่อยนี่084นี่จังหวะนี้แหละนะ จังหวะนี้เลย โอ้โหเสียนนท์ลากมาครับผม คนดู3,000แล้วโอเคนะโอเคแล้วเนาะลูกศิษย์เนาะเป็นไง เขาเตะบอลอยู่มึงโอ้โห นะเป็นไงใครบอกว่าหน้าใส นะครับเนี่ยหน้าสดนะไม่ได้ทาแป้งเลยนะครับอันนี้หน้าสดๆตัดผมมาใหม่ด้วย หน้าใสมาก ได้แล้วเนาะหวยได้กันหมดทุกคนแล้วเนาะฮานอยก็ถูกขอบคุณครับผมชอบแบบนี้แหละ คือหวยเข้าแล้วผมอยากให้มาดูผมแบบนี้แหละผมจะได้มีกำลังใจทำหวยเพราะผมแจกหวยฟรี ทำไมไม่ดูอาจารย์นอตตี้บ้างใช่ไหม อันนี้ให้หวยฟรีขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูหวยรัฐก็ได้แล้วรีบไปซื้อลอตเตอรี่นะซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ส่วนฮานอยพรุ่งนี้เดี๋ยวดูแนวทางให้ว่า ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนดูยังเยอะอยู่นะครับสักวันออนอตคุณได้เจอเป็นใครอยากเจออาจารย์ก็มาเจอได้ที่สำนัก นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ FC อาจารย์เยอะนะทุกวันนี้ไปไหนมาไหนคนรู้จักทั่วประเทศฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็หลับฝันดีฝันดีแล้วค่ะวันนี้ฝันดีนะลินลี่นะครับฝันดีพี่ๆทุกคน <laughs> ท่านอีก5 2 4 2 5 4 5 2 7 2 8 2 3คนดูวันนี้ขอให้หลับฝันดีมีความสุขกันมากๆขอบคุณที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เวลาอาจารย์คอมเมนต์อะไรนะครับ ลูกศิษย์นะครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยเวลาอาจารย์โพสอะไรให้อยากมาช่วยคอมเมนต์นะครับอาจารย์อ่านทุกข้อความนะถึงจะไม่ได้ตอบกลับ ถึงจะตอบกลับไม่หมดอาจารย์ก็อ่านทุกข้อความที่ทุกคนที่เม้นใครเม้นบ่อยๆนะครับ ดวงเราจะสัมพันธ์กันจะทำให้คุณถูกหวยใครเม้นบ่อยใครกดไลค์บ่อยใครกดแชร์บ่อยคุณจะถูกหวยกับอาจารย์ครับคืนนี้ขอให้ลูกศิษย์นะครับจงหลับฝันดีตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะเป็นเศรษฐีงวดนี้ฝากไว้ด้วย084 84เม็ดเดียวรวยแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคน นะครับบ้านอาจารย์อยู่นู่นนะนู่นบ้านอยู่นู่น บ้านอยู่นู่นรถเบนซ์อยู่นู่นนะเบนซ์กับ BM จะจอดอยู่นู่นครับนะ หลับฝันดีนะครับขอบคุณวันนี้คนดูเยอะมากขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ไปแล้วนะอาจารย์น่ารักตลอดขอบคุณนะครับขอบคุณนะฝันดีนะครับฝันดีนะบ๊ายบายกันก่อนบอกฝันดีกันก่อนบ๊ายบายฝันดีนะครับฝันดีรักทุกคนเดี๋ยวไปเตะบอลแล้วนะครับบ๊ายบายจะได้พักผ่อนกันขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่